คนดี คนไม่ดี ในยุคนี้ดูยาก เราจะมีวิธีสังเกตได้อย่างไร โอวาทธรรมหลวงตาม้าวิริยธโร คนดี คนไม่ดี ในยุคนี้ดูยาก ถ้าคนดีที่เรามองไม่เห็นคือ ดีข้างใน คนดีที่เรามองเห็นเขาดี คือเขาดีข้างนอก แต่ข้างในเขาจะดีหรือเปล่า ไม่รู้ อยากรู้ว่าใครดีไม่ดี หลวงตาม้าท่านว่า ให้ฝึก ฝึกกรรมฐาน ซึ่งกรรมฐานของหลวงตาม้าคือ การสวดมนต์ หลวงตาให้หมั่นสวดมนต์ หมั่นแผ่เมตตา หมั่นโมทนาบุญ หมั่นบันทึกบุญ หมั่นอ่อนน้อมถ่อมตน หลวงตาท่านว่า ถ้าไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอก กราบสาธุพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยเสียงเกล้า และขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกๆท่านที่ร่วมรับฟังในครั้งนี้ ติดตามช่องสร้อยสายธรรมะ บรรยายธรรม คำสอน หลวงปู่ดู่ หลวงตาม้า ได้ในครั้งต่อไป และในครั้งนี้ ขอกราบสวัสดีค่ะ